ฮัลโหลฮัลโหลทุกคนเห็นบอกว่า Skibidi Toilet EP ที่ 69 แบบเต็มเนี่ย มันจะมีฉากที่มีความลับซ่อนไว้อยู่ด้วยอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ป๋าก็ต้องดูนะสิ เรามาดูกันว่ามันจะมีฉากลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ เอ๊ะฉากนี้มีเปล่าตอนแรกอะ มีป่ะไม่แน่ใจไม่แน่ใจ เดินมาอย่างเท่เลยนะพวกนายเนี่ย <laughs> ยังสงสารสองคนนั้นไม่หายเลย มันโดนปืนสตันไม่เป็นไรด้วยนะเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยไอมิวแทนคนนี้เนี่ย เอ๊ะเมื่อกี้ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนป๋าเห็นโครงกระดูกอะ ครั้งที่แล้วมีไหมโครงกระดูกมนุษย์ชัดๆเลยเนี่ยทั้งที่เราไม่ได้เห็นมนุษย์ในจักรวาลนี้มันนานมากแล้วนะแล้วทำไมถึงมีกระดูกมนุษย์อยู่ในนี้ล่ะเอาแล้วไงคุณ Dafuq!?Boom เขาจะทิ้งปริศนาอะไรให้เราผ่านโครงกระดูกนี้หรือเปล่าทุกคนมาถึงเวลาที่เราต้อง brainstorm กันแล้วนะรับบทเป็นนักสืบกันคอมเมนต์กันมาได้เลยทำไมถึงมีโครงกระดูกมนุษย์อยู่นี่ล่ะเอ๊ะ มันน่าสงสัยจริงๆนะ ครั้งที่แล้วเห็นไหมครั้งที่แล้วไม่น่าจะเห็นนะถ้าเห็นป่าน่าจะทักไปแล้วอ่ะ นี่เรายังไม่เห็นฉากลับอะไรเลยนะเนี่ยมาถึงตอนนี้แล้ว ลากันแค่นี้แหละสปีกเกอร์แมน พวกเราจะจดจำนายไปตลอด ว่าพวกนายเป็นนักเต้นที่พริ้วจัดๆ พวกนายสองคนเหมือนกัน แบ็กสปีกเกอร์แมนจำเป็นต้องทำ ขอโทษด้วย เอาแกงฟักไปกิน ไฟเหลืองๆอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้นี่ไงฉากลับ ตอนที่แล้วเราไม่ได้ดู ไอจีเหลี่ยมมันกำลังคุยอะไรกันกับพวกทอยเล็ตไม่รู้แล้วภาพก็ตัดไปอย่างนี้เลยเนี่ยนะ โอเคตรงนี้เราก็จะได้เห็น พี่สามเขาฮิวให้พี่ใหญ่นะแต่ไม่ยอมฮิวให้พี่รอง ตอนนี้จะตอบคำถามนั้นได้ไหมว่าทำไมถึงไม่ยอมฮิวให้พี่รอง เหมือนจะเพิ่มพลังงานมากกว่านะแต่ไม่ได้ซ่อมแซมพวกอุปกรณ์ที่เสียหายไป โคตรทรงพลัง ลูกเมียน้อยของจักรวาลพี่รอง ยังไงป๋าก็เชียร์พี่รองอยู่ดีนะ ถึงคุณ Dafuq!?Boom จะไม่รักแต่ป๋าก็รักพี่รองเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ใครยังรักพี่รองอยู่บ้างคอมเมนต์บอกกันด้วย เอ้ยเหมือนเห็นจอทีวีด้วยปะ ครั้งที่แล้วเราไม่เห็นนี่แล้วสปีกเกอร์แมนคนนี้เราเห็นหรือเปล่าครั้งที่แล้วอ่ะไม่แน่ใจไม่แน่ใจ แต่เนี่ยเหมือนเห็นมีจอทีวีเล็กๆเข้ามาด้วยนะเป็นอุปกรณ์เพิ่มซึ่งครั้งที่แล้วไม่เห็นนะ ใช่ไหมแน่ใจว่าไม่เห็นนะไม่งั้นก็ทักไปแล้ว ใส่เลนส์ โอ้ยดูอาวุธนั่นสิทุกคน โอ้กำลังเสริมเข้าไปแล้ว อ๋อมันไม่ใช่ทีวีนะมันน่าจะเป็นเลนส์ ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ปกติเลนส์เนี่ยมันจะเป็นวงกลมถูกไหมทุกคนตอนนี้นี่ไงเนี่ยเห็นชัดเจนเลย เนี่ยคนนี้เขาก็ใส่เลนส์นะแต่เป็นเลนส์สี่เหลี่ยมแล้ว ปกติเลนส์ที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นวงกลมถูกไหม น่าจะเป็นเลนส์ที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะ แล้วก็มีหูฟังอะไรเรียบร้อยเลยปืนก็ดูเปลี่ยนไปนะ เนี่ยเลนส์เป็นสี่เหลี่ยมปุ๊บใส่หูฟัง ปืนเนี่ย เห็นเป็นจรวดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อาจจะมี stun gun ด้วยแล้วก็มีจรวดด้วยนะ แล้วเนี่ยเปิดประตูมาปุ๊บ เห็นพวก Skibidi Toilet ปั๊บ ยิงทันที Large TV Man ใช้แสงทันทีนะแบบโอ้โหทำไมเหมือนชุดนี้ดูแบบ เก่งกว่าชุดก่อนเยอะมากเลยนะฝั่ง Alliance เตรียมพร้อมลุยเต็มที่ พวกบุกเต็มที่แน่นอน ตอนต่อไปเป็นการบุกข้างในแบบเต็มที่แน่นอนนะทุกคน เดี๋ยวป๋าขอสังเกตฉากลับเพิ่มหน่อยนะว่า เขาจะทิ้งเบาะแสอะไรไว้บ้างนะคุณ Dafuq!?Boom เนี่ย ไอห้องสีเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นห้องที่ไอจีเหลี่ยมมันคุยกับพวกวิศวกร Toilet อยู่นะ ส่วนห้องเนี้ยเปิดมาก็เรายังไม่เห็นอะไรนะ ไม่ได้ทิ้งเบาะแสอะไรไว้เลย เหมือนพี่เท่จะถามว่าห้องนู้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น ว่าแต่ทำไมพี่บูสูตรถึงมีกล้องในโรงงานได้ล่ะ พี่บูสูตรมีกล้องในโรงงาน Skibidi Toilet ได้ไงก็ต้องมาตั้งคำถามกันนะ หรือว่าไออุปกรณ์ที่ Secret Agent ให้บูสูตรขึ้นมาเนี่ยมันสามารถแฮ็กกล้องในโรงงานของไอพวก Toilet ได้ เอ๊จะเป็นอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกัน มีทฤษฎีอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ตรงนี้ก็เหมือนเขาจะหารือกัน ส่วนเนี่ย3คนนี้เนี่ยเป็นวิศวกรทั้งนั้นเลยนะ พวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกทหาร หรือเปล่าป่าไม่เห็นไม่ชัดนะทุกคนคิดว่าไงแต่เนี่ยเห็นชัดเลยว่าเป็นวิศวกร หรือว่าเขามีแผนจะสร้าง Skibidi Toilet ตัวใหม่ขึ้นมาที่ร้ายกาจมากๆหรือเปล่า เนี่ยกำลังหารือกันอย่างแบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะทุกคนนะดูสิเหมือนกำลังสั่งการอะไรสักอย่างด้วยแหละ เอ๊ะพวกนี้คือใครอ่ะไม่เคยเห็นเลยนะ แต่ที่แน่ๆไอ้3คนข้างหน้าน่ะเป็นวิศวกร 100% แล้ว แล้วภาพก็ตัดจบไปเหมือนเจ้าพวก Skibidi Toilet จะมาบุกพี่เท่แล้วนะ แล้วภาพก็ตัดจบไปก่อน เอาล่ะก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet EP 69 แบบเต็มๆเลย มีการทิ้งเบาะแสอะไรบางอย่างไว้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ป๋าต้องให้ทุกคนช่วยแล้วล่ะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเบาะแสที่เขาทิ้งไว้ คอมเมนต์ brainstorm บอกกันได้เลยนะ เพื่อเป็นความรู้ให้แก่แฟนๆ Skibidi Toilet เพิ่มเติมด้วย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดตอนหน้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ